เสร็จแล้วพวกเราแค่ต้องรอใช้เวลาอีกแค่ประมาณครึ่งชั่วโมง โอเค ถ้าอย่างนั้นพวกเราสำรวจรอบๆเชิงเขารอก็ได้ เอ๊ะ มีคนกำลังมา เป็นพวกเขาอีกแล้วงั้นเหรอ เอ๊ะ นี่เจ้ารู้จักกับพวกเขาด้วยอย่างนั้นเหรอ เมื่อไม่นานมานี้ข้าเพิ่งจะรู้จักพวกเขาไปนะ เฮ้ ต้วนชิง เจอกันอีกแล้วนะ และครั้งนี้จะต้องเป็นเจ้าแล้วละที่ถูกพวกเราจัดการ หา นี่เจ้าเพิ่งจะรู้จักกันจริงๆเหรอนี่ ทำไมพวกเขาถึงได้เกลียดเจ้าราวกับว่าเจ้าไปทำร้ายครอบครัวของเขามาแต่ชาติปางก่อนเลยนะ ดูเหมือนว่าถ้ำนั้นกำลังเปิดออกแล้ว ข้าไม่มีเวลาพอที่จะมาเสียเวลากับพวกเจ้าหรอกนะ ซื้อมาคงพวกเราไปกันเถอะ พวกเราก็ควรจะรีบเข้าไปในถ้ำและสังหารเขาในทันที ช่างเป็นเมืองที่กว้างใหญ่ราวกับทะเลทรายเลย ผนึกมรณะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เราจะมุ่งตามหาในที่แห่งนี้ บ้าชะมัดเจ้าพวกสามคนนั้นดันตามพวกเรามาโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย ผนึกสีดำนั่นจะต้องไม่ธรรมดาแน่ๆ อะไรก็ตามที่ดึงดูดพวกเขาเข้ามายังที่นี่ สิ่งนั้นจะต้องเป็นสมบัติล้ำค่าอย่างแน่นอน ไม่เช่นนั้นพวกเขาคงไม่เข้ามายังที่นี้หรอก ทั่วทั้งเมืองแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นโดยรังสีต้องห้ามและกับดักมากมาย ซึ่งสามารถสังหารจักรพรรดิยุทธขั้นที่ 8 ได้เลยทีเดียว และเพื่อไม่ให้ใครมาขวางทางพวกเรา เพราะฉะนั้นก่อนอื่นเลยต้องสังหารพวกเจ้าก่อน ซื่อมาคงข้าจะบอกสิ่งที่พวกเราควรทำว่าต้องทำยังไง ก่อนอื่นเลยเจ้าต้องเข้าไปเอาผนึกมรณะมาให้ได้ ข้าจะจัดการกับพวกเขาเอง แค่เจ้าคนเดียวจะไหวงั้นเหรอ รีบไปเร็วเข้า ก็ได้ โลหิตแห่งฟ้าดินสังหารสิ่งมีชีวิตทั้งมวล อาณาเขตทำลายล้าง ข้าต้องยอมรับว่าวิชายุทธระดับจักรพรรดิของเจ้าไม่ธรรมดาเลย แน่นอนว่าคนส่วนใหญ่ย่อมไม่อาจรับมือได้แน่นอน แต่เจ้าหลงกลแล้ว สายฝนโลหิตแปรเปลี่ยนจักรพรรดิสังหาร เจ้าคงคิดว่าติดกับเจ้าแล้วสินะ แต่โชคร้ายนักข้าดันเห็นความลับของสายฝนโลหิตของเจ้า สลายไปซะ ถึงทีข้าบ้างแล้วละ แย่แล้วณในพื้นที่ด้านใน ในที่สุดก็มาถึงแล้ว บัดซบเจ้าหมอนั่นไปถึงแท่นบูชาแล้ว เราจะปล่อยให้เขาไปแบบนี้ไม่ได้เราควรใช้ข้อได้เปรียบในโอกาสนี้และบทขยี้ต้วนฉิงซะ บรรพชนวิถีเพลิงก้าวสวรรค์พิโรธ วิถีสายฟ้ากระบี่สายฟ้าโกลาหล บรรพชนแห่งวิถีโลหิตสังหารทั่วนิรันดร์ ฮ่าฮ่าดูเหมือนว่าพวกเจ้าจะทุ่มทุกอย่างที่มีเพื่อจัดการข้าสินะเพราะฉะนั้นข้าจะไม่ใจดีกับเจ้าอีกต่อไปแล้ว วิญญาณยุทธแห่งเทพเจ้าสงคราม ไปลงนรกซะ รีบหลบให้พ้นเร็วเข้า ให้ตายสินี่เจ้าพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วเนี่ย ซือมาคงหยุดเสียเวลาได้แล้ว เข้าใจแล้วเดี๋ยวข้าจะไปเอามันมาเดี๋ยวนี้แหละ สมบัตินั่นจะต้องเป็นของข้าผู้นี้ ให้ตายเถอะเจ้าสิ่งนั้นมันย่อมไม่ใช่สิ่งที่พวกเจ้าควรได้ไป